สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับมีข่าวด่วนมาเล่าให้ฟังครับ 16 เมษายน 2565 รอบค่ำๆ 17 นาฬิกาเศษๆใกล้ 18 นาฬิกาครับ ด่วนมาแล้วครับจังหวัดใดบ้างครับเสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน 16-18 เมษายน 2565 เสี่ยงที่จะมี ฝนลูกเห็บตก ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า ชมรายละเอียดครับ วันนี้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาครับประกาศข่าวอีกแล้วครับเป็นฉบับที่ 6 ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 16-18 เมษายน 2565 ดังนี้ครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศเวียดนามตอนบนลาวตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ 16 เมษายน 2565 ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 16-18 เมษายน 2565 โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่จะเริ่มได้รับผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปจึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากภัยดังกล่าวโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าได้สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยคาดว่าจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบดังนี้ 16 เมษายนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหาร มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี 17 เมษายนภาคเหนือจังหวัดเชียงรายพะเยาน่าน แพร่ ลำปาง อุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ ในวันที่ 17 เมษายนเช่นเดียวกันภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมามหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีวันที่ 17 เมษายนเช่นเดียวกันครับภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท สุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรปราการสมุทรสาคร กาญจนบุรี นครปฐมราชบุรีรวมทั้ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันที่ 17 เมษายนครับ ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดวันที่ 18 เมษายนครับ ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 399 4012 02 399 4013 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ประกาศณวันที่ 16 เมษายน 2565 เวลา 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 17 เมษายน 2565 เวลา 5 นาฬิกา เอาละครับ รายละเอียดพวกนี้ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมฟังไม่ทัน ก็สามารถอ่านเองได้ที่คอมเมนต์แรกจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ